Best D J Non-Stop Mix. Ladies and gentlemen.
สมพรนิติเสถียรนะครับ โรงเรียนบางระกำวิทยาศึกษา ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้เข้ารับการอบรม ทำให้มีความรู้ในการที่จะนำไปผลิตเป็นสื่อการเรียนการสอน สำหรับนักเรียน นักเรียนก็คงจะได้ รับสิ่งที่ เป็นประโยชน์ แล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ
ดิฉันชื่อ นางอารี ณ วิเชียร มาจากโรงเรียนจากกันบุญพิษณุโลก ได้มารับการอบรมไอ้ สื่อ เกี่ยวกับวิชาสังคม ซึ่ง ได้ได้ความรู้เยอะเลยค่ะ มีความรู้สึกว่าเออ น่าจะนำนำไปใช้ในการเรียนการสอนได้ประโยชน์มากเลยค่ะ
ชื่อใจพักค่ะ ทีสายสุขมาจากโรงเรียนจากกันบุญค่ะ รู้สึกว่าดีใจค่ะที่ได้มา เพราะว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขาทำยังไงกันอยากทำเป็นค่ะ
นางสำรวยปินด้วง จากโรงเรียนนครชุมพิทยารัชมังคลาภิเษกค่ะ
ค่ะนางสาววิภาวรรณโกสัยวิเศษสกุลค่ะ มาจากโรงเรียนนครชุม พิทยาเหมือนกันค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับ มาอบรมวันนี้
โอ้รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ได้โปรแกรมใหม่ๆที่จะไปพัฒนาในการเรียนการสอนเด็กค่ะ
ในส่วนของตัวโปรแกรมนะคะ ก็มีส่วนช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ช่วยให้นักเรียนมีความสนใจในการเรียนมากขึ้นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะ ชื่อนารานงค์เขียวพฤกษ์ค่ะ ครูชำนาญการโรงเรียนบางระกำวิทยาศึกษาค่ะ วันนี้ได้มาอบรมมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะได้เพิ่มพูนความรู้ที่จะใช้นำไปใช้ในการเรียนการสอน
สวัสดีค่ะดิฉันทองดีโลกวัฒนาจากโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคมค่ะ ในวันนี้ได้ได้มาอบรม เดี๋ยวไปก่อน
ครับผม
สวัสดีค่ะ ทองดีโลกวัฒนาค่ะ จากโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคมค่ะ การอบรมครั้งนี้ก็ได้เทคนิคใหม่ๆ เกี่ยวกับการทำ Movie Maker
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธนพันธ์เดชาติวงศ์ณอยุธยาค่ะ วันนี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้มาอบรมในโปรแกรม Movie Maker
Windows
อ่า Windows Movie Maker คิดว่ากลับไปเนี่ยเอ่อก็จะไปทำหนังสั้นๆนะคะเอ่อเป็นการนำเอ่อเป็นการนำเข้าสู่บทเรียนให้กับนักเรียนค่ะ นักเรียนคงจะสนใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นหนังสั้นๆ แล้วก็เร้าความสนใจของนักเรียนดีค่ะ
พอยังคะ
เอ้า แนะนำตัวด้วยครับ
อ๋อชมัยพรจันทนาค่ะ จากประชาสงเคราะห์วิทยา มาอบรมวันนี้ได้ได้ความรู้แล้วก็สนุกสนุกมากค่ะ ชอบ
ครับผมแนะนำตัวครับ
ค่ะนางบุภาเหลืองทองค่ะจากโรงเรียนละนาสงเคราะห์
อ่ารู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกอ่าดีที่ ได้รู้เกี่ยวกับเทคนิค นะการทำ ภาพ เหล่านี้นะซึ่งมันเป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอนของเด็กรุ่นใหม่ซึ่งเด็กรุ่นใหม่ก็ต้องใช้พวกสื่อไอทีพวกนี้มากเลย
ครับ สวัสดีครับ ผม สมพงษ์เหลืองทองนะครับ จากโรงเรียนละลาดสงเคราะห์ครับ อ๋อครับ ก็ ก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่ได้มาอบรม การตัดต่อวิดีโอในครั้งนี้นะครับ ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการนำไปทำสื่อนะครับ ที่จะทำให้เด็กได้เกิดความสนใจ ก็รู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ครับ
ค่ะกนกพรทองสมบุญนะคะ จากโรงเรียนเมืองสูงวิทยาค่ะ มีโอกาสได้มา อบรมหลักสูตร Movie Maker นะคะ ที่โรงเรียนเตรียมอุดมภาคเหนือในวันนี้ก็มีความรู้สึกว่า เป็นเป็นการอบรมที่ดีค่ะ เพราะว่าได้สามารถที่จะนำเอาไปใช้ใน ในการเรียนการสอนได้จริง แล้วก็สามารถที่จะนำไปทำผลงานทางวิชาการได้
สวัสดีค่ะ ชื่อศรีแพรแก้วกองศักดิ์นะคะ จากโรงเรียนนาบัววิทยาอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกนะคะ วันนี้ได้มาอบรมเอ่อตัดต่อภาพด้วยวิดีโอนะคะ รู้สึก เป็นของใหม่อะค่ะ ยังไม่เคย ทำมาก่อน ก็รู้สึกดีแล้วก็จะนำ อบรมครั้งนี้นะคะ ไป ใช้ สื่อการสอนของเด็กนะคะ ให้ดีขึ้นต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อวิไลวรรณสุขป้อมนะคะ มาจากโรงเรียนบ้านป่าสักทศพลอนุสรณ์นะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาอบรมเกี่ยวกับ Movie Maker นะคะ ก็รู้สึกยินดีค่ะ แล้วก็ดีใจ เพราะว่าจะได้นำ นำสื่อการสอน Movie Maker เนี่ยค่ะ ไปใช้ในการสอนนักเรียนได้ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่สำหรับสำหรับเรานะคะ คือมีประโยชน์มากค่ะในการสอนทุกอย่าง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวรวรรณเทพคุณนะคะ จากโรงเรียนวังทองพิทยาคมค่ะ ก็รู้สึกว่าทำให้เรามีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำสื่อวิดีทัศน์โดยใช้โปรแกรม อ่า Windows Make อะไรคะ
Movie Maker
Movie Maker <laughs> ก็จะพยายามนำความรู้ที่ได้ในครั้งนี้ไปพัฒนาตนเองด้านการเรียนการสอนให้มากนะคะ
สวนีตรีนค่ะ จากโรงเรียนบ้านชาตการมาอบรมครั้งนี้มีประโยชน์สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนางนิตยาชื่นอารมณ์นะคะ โรงเรียนวังบาดาลพิทยาคมอยู่ที่อำเภอพรหมพิรามค่ะ ก็มีความรู้สึก
ดีใจนะคะที่ได้มาอบรมโปรแกรม Movie Maker นะคะ ก็ได้ความรู้ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าทำให้เราสามารถนำเอาเทคโนโลยีนั้นมาใช้ในการประกอบการสอนของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ
ครับผม
ดิฉันนางชาลิสาชมยวนค่ะ จากโรงเรียนวังผู้ศึกษาค่ะ การได้รับความรู้ครั้งนี้คิดว่าน่าจะจะนำไปใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ค่ะ
ครูคณิกาสิทธิโสพลโรงเรียนบ้านปวดศึกษานะคะ โปรแกรมที่ได้รับการอบรมในครั้งนี้เป็นโปรแกรมที่ คงจะเป็นที่น่าสนใจของนักเรียน เพราะว่านักเรียนที่สอนเป็นนักเรียนม.ปลาย เพราะฉะนั้น เป็นโปรแกรมแปลกใหม่สำหรับ การที่จะไปการที่นำไปใช้ในการทำสื่อการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ที่ให้ความรู้ทุกคน แล้วก็ผู้จัดงาน
สวัสดีค่ะ ปานิสลามโนตั้งวรพันธ์ค่ะ จากโรงเรียนบางระกำวิทยาศึกษา ในวันนี้รู้สึกประทับใจวิทยากรที่ได้ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการผลิตสื่อด้วยโปรแกรม Windows Movie Maker สำหรับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดนะ อ่ะต่อ สำหรับสื่อที่ผลิตด้วย โปรแกรม Windows Movie Maker ก็จะเป็นสื่อที่ สร้างความสนใจให้กับนักเรียนที่คุณครูทุกท่านจะสามารถนำไปใช้ในการนำเข้าสู่บทเรียนหรือไปสร้างบทเรียนสั้นๆให้เด็กได้มีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ขอบคุณวิทยากรทุกท่านค่ะ วิทยากรหล่อทุกคนอยากเอากลับบ้านหมดเลยค่ะ วิทยากรหล่อทุกคนอยากเอากลับบ้านหมดเลยค่ะ
วิทยากรหล่อทุกคน อยากเอากลับบ้านหมดเลย
โดยเฉพาะน้องแชมป์ ค่ะ
ค่ะ
It's been a long time since I had up. Pick up a microphone and get fat up, making everybody understand the chat up. And nine five skills on a nine five rapper, and they can get lost.
A bad boy lick from the mind of the soloist.